เย้ อยู่สนามบินแล้วค่ะ เดี๋ยวรอเช็คอินนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสิบนาที
อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน
เมื่อกี้นะคะ ตอนเช้าก็ได้เจอกับทีม Netflix เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทางทีมไทยก็ได้ทำการเตรียมเอกสารอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก letter การร่วมงานหรือว่าอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวรอเช็คอินอะไรให้เรียบร้อยโหลดกระเป๋าแล้วเราจะได้เข้าด้านในกันนะคะ
เราไปเล่นเชือกบิน
เราเราจะเป็น เราไปเล่นเครื่องบินนะใช่เหรอ่
ใช
อ๋อแล้วดีใจไหมวันนี้ได้ขึ้นแล้ว
โอ้ย
ก่อนเช็คอินนะคะ ก็ต้องมีการตรวจเอกสาร ก็จะเป็น Health Pass นะคะ ที่จะต้องทำก่อนเข้าฟิลิปปินส์แล้วก็เอกสารการรับวัคซีนของเรา คิดถูกแล้ว ตอนแรกคุยกันว่า เอ้ยไม่ต้องเอาหรอกรถเข็นน่ะ ไม่เป็นไรหรอกโตแล้วเป็นไงอะ นั่งก็ไม่ลุกเลย ซึ่งทริปนี้นะคะ ทาง Netflix ก็มีเซอร์ไพรส์ให้กับเราแล้วล่ะ ก็ดีใจมากเลยนะ ที่ได้เป็นแบบตัวแทนของชาวไทยนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้โดยสารการบินไทยและสตาร์
ตอนนี้เวลาเที่ยงนะคะ เราถึงที่ท่าอากาศยานของฟิลิปปินส์อยู่ที่มะนิลาแล้วค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้รถจากโรงแรมมารับเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกันเลยค่ะ ตอนนี้ไปอ่านมามีพอดีไม่แน่ใจว่าที่ฟิลิปปินส์เขามีธรรมเนียมแบบรับทิปหรือเปล่าสรุปแล้วเราต้องให้นะ เดี๋ยวน่าเกลียดอ่ะ
ลักกี้รู้ไหมนี่ห้องอะไร
เอาสิ
ชีส นานาชาติ
อาหารนานาชาติที่แบบทุกชาติอ่ะ คือที่ไทยปลอมไปเลยอ่ะ เออ ที่ไทยปลอมไปเลย อันนี้คือแบบทำกันแบบจริงจังควันขโมงนะคะ โอเค ไก่ได้แล้วมาได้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 
Thank you.
นะคะตอนเราเช็คอินเราได้กระเป๋าใบนี้มา ซึ่งเขาบอกว่าให้เปิดดูว่ามันเป็นอะไรเขาไม่บอกด้วยนะ อู้ เอาติดนิ้ว โห อ๋อ เป็นที่เหมือนแบบว่าส่องโปรเจคเตอร์ โอ้ so cute Netflix Junior เป็นคล้ายๆ magazine เนาะ โอ้
โอ้ very big.
ผืนใหญ่ ผ้าห่มค่ะ น่ารัก so cute มาก ดึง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 อ๋อมี
โอ้ยเจ็บ
slate นี่ มี slate อยู่ อันนั้นอะไรอะคะ popcorn oh it's for popcorn thank you Netflix yeah nine eight three
Thank you Netflix.
เอ๊ะเล่นอะไรแบบนี้ลูก เป็นไงตื่นเต้น
ตื่นเต้นอ่ะเออ
ตื่นเต้นฮะเด็กๆนี่นะต่อแถว
ตอนนี้ enjoy อยู่กับการลอยลูกปัด ซึ่งพ่อกับแม่รอมาครึ่งชั่วโมงแล้ว ยังอยู่ตรงนู้นค่ะ
และมีทีท่าว่ายังไม่เสร็จ
ไม่เสร็จด้วย ตรงนี้ที่นั่งอยู่อ่ะ ทุกฐานแบบตั้งแต่ขุดฟอสซิลเป็นธีมของ Jurassic World นะคะ ที่แบบว่าให้เด็กๆอ่ะใส่ถุงเท้าครอบเท้าไปนะคะ แล้วก็ไปหาฟอสซิลมาคนละก้อน แล้วก็มานั่ง แพ็ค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 นะคะ แล้วก็เอาตัวไดโนเสาร์มา ซึ่งของล็อกกี้ก็เสร็จแล้วที่ดูไป อันนี้ หลังจากนั้นข้างๆกันอ่ะ ก็จะมีcotton candy สายไหม น่ารักมากค่ะ มีขนม มี snack ถัดมาก็จะเป็นซีบีสนะคะ จะเป็นการ์ตูนใน Netflix เหมือนกัน ก็จะเป็นการให้เด็กๆอ่ะ สไลด์สไลเดอร์ลงมาแข่งกันเป็นคู่ๆนะคะ ด้วยการหาไข่ มีถุงคนละใบแล้วก็ไปตามหาไข่ ซึ่งล็อกกี้เล่นไปเมื่อกี้นางชนะนะ หาเสร็จก่อนนะคะ แล้วก็ได้รางวัลมาเป็นแบบของ Netflix เหมือนกัน เป็นของที่ระลึกอะไรแบบนี้ค่ะ ถัดมาตรงกลางก็จะเป็น photo booth นะคะ สามารถที่จะเลือกเอ่อ background ได้ ก็จะปริ้นออกมาได้เลย แล้วก็ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของนินจาเต่าอ่ะ ให้แต่งตัวก่อนทุกคน แต่งตัวเป็นแบบว่า cover เป็นแต่ละคนอ่ะ เป็นตัวไหนในเรื่องนะคะ แล้วก็ไปทำพิซซ่าค่ะ แล้วไอเพิ่งรู้จากพี่จักรว่าทำพิซซ่าเพราะว่านินจาเต่าชอบกินพิซซ่า
Now.
<laughs> Mister Cheese.
Many love cheese.
Yeah. He likes cheese.
That we're going to, yeah, go and spread it out. Yeah, okay.
แล้วก็เขียนชื่อกล่องอะไรเรียบร้อย แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยเรานั่งมาบูธข้างๆเขาก็เอามาให้เราเรียบร้อยอะค่ะ ว้าว นี่คือ Rocky Cheese Pizza นะคะ Happy Bay เขียนผิด Happy Boy Hey ว้าว a lot of cheese โอเค เขียนว่าอะไรอ่ะ อุ้ย
พินดา
จากไอ Rocky โอ้ทรงเงี้ยวกอดทีกอดทีโอ้ Two, one. Two, one. Yeah. Three, two, one. Yeah.
Hi everyone, I'm Kim from Malaysia. My first time meeting everybody here and having a great time.
Yeah. Yeah. Yes, two baby like me. <laughs> ฮัลโหลค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้เป็น pyjama party แล้วก็เราจะดูหนังกัน ซึ่งแอบบอกตอนนี้นะคะว่าหนังที่เรากำลังจะดูกันเนี่ยเป็นการ์ตูนค่ะ แต่เป็นการ์ตูนแบบใหม่ล่าสุด ที่กำลังจะลงใน Netflix เพราะว่าวันนี้จะได้ดูก่อนเป็นที่แรกนะคะ แต่ว่ายังเผยแพร่ไม่ได้ และวันที่ สิบสี่ ดูพร้อมกันทั่วโลกเลยค่ะอุ้ยตื่นเต้นมากวันนี้จะได้ดูเหมือนแบบแบบว่าสาวไทย from Thailand มาดูที่นี่นะคะ
Once again, hear tell of Poe.
Wow, that took a hard left.
My name is Luthera the Wandering Blade.
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปนอนกันแล้วนะคะ พาเด็กๆเข้านอน เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ จะมีกิจกรรมอีกรอบหนึ่งตอนช่วง สิบโมงนะคะ จนถึงเที่ยง เดี๋ยวมีอะไรดีเดี๋ยวไปดูกันพรุ่งนี้ ไป คืนนี้ good night นะคะทุกคนเด็กๆบอกพี่ๆ good night ก่อน good night อีกวันหนึ่งเราก็ดูการเวิร์กช็อปของการ์ตูนเรื่อง Sea of Love นะคะ ซึ่งมีพี่ๆชาวไทยของ The Monk Studio นี่แหละค่ะ เป็นคนทำ บอกได้เลยว่าภาพสวยแล้วก็ว้าวมากไม่แพ้ creator จากต่างประเทศเลยนะคะ คือดีเลิศแบบ world class มากๆนะคะ
In the sea of love, we love living in the sea. La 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 la, making Ships in the sea of love.
ตอนนี้ตรวจ เอ ที เค นะคะ ก่อนกลับไทย เพื่อความปลอดภัย อันนี้เรือของมาม่าคนสุดท้ายแล้วเมื่อกี้เด็กๆแยง เอ้ยแยงจมูกยังคะ
ไม่ได้ก็ไม่เจ็บนะ
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บ
มาม่าทำเบาๆใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ ฮัลโหลค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนรถนะคะกำลังจะไป airport นะคะ
เราจะกลับบ้านแล้วแล้วก็ แล้วก็ถึงสนามบินเสร็จแล้วนั่งเครื่องบินกลับบ้าน
อ๋อ
วิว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 
The wheels on the bus go round and round.
จบคลิปแล้วนะคะ
โอ้ย big boy.